สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะครับ วัน หลายวันก่อนสิ กี่วันอะสัก 4-5 วันก่อนมั้ง ผมได้เอา ขี้เถ้า มาโปรยๆกับต้นไม้ครับ เนี่ยขี้เถ้านี่ทำปุ๋ยหวานได้นะ ต้นนี้นะ ต้นหม่อนดำออสตุรกี ปกติเนี่ย ถ้ามันไม่ดำมากเนี่ย มันจะ ค่อนข้างจะเปรี้ยวนะ แล้วก็จืด ด้วยบางครั้ง เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยหวานให้มันเลยนะ ก็ ลองเอาขี้เถ้ามาใส่แค่ครั้งเดียวอะ ตะกี้ผมเด็ดกินไปลูกหนึ่ง มันกลัวว่าจะกินไม่ทันนก <laughs> ก็เลย เอามากินครับ ปรากฏว่า รสชาติมันเปลี่ยนไปอ่ะ มันหวานอ่ะ มันหวานขึ้นเยอะเลยอ่ะ ก็เลยอยากจะแนะนำครับ ใครมีขี้เถ้านี่เก็บไว้เลยนะ เป็นทองคำอย่างหนึ่งล่ะ คือมันหวานจริงๆนะ ผมไม่ได้โม้นะ คือ เฮ้ย กินแล้ว รสชาติมันเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนแบบจืดๆอย่างเงี้ย เพราะว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยหวานให้มันไง ก็จืดๆแบบกินแล้วจืดๆไม่เท่าไหร่ อันนี้คือยังไม่ทันดำดีเลยอะ ผมลองกินก่อนละ แล้วก็ปรากฏว่า เฮ้ย มันหวานเว้ย มันหวาน หวานอมเปรี้ยวแบบอร่อยมากอะ อันนี้ติดใจละ คราวนี้นี่ต้องใส่แบบ ใส่ทุกๆ10วันเลย คือมีขี้เถ้าใส่เข้าไปทุกๆ10วัน แต่ต้องระวังนิดนึงนะ ที่ใส่ห่างๆแบบนี้ เพราะว่า ขี้เถ้ามันเป็นด่างนะ ด่างประมาณ12นะ ก็แรงอยู่ เพราะฉะนั้นก็ต้องใส่ห่างๆ แล้วก็ใส่น้อยๆหน่อยครับ อันนี้แบบโห ดีจังเลย มีขี้เถ้าเราดีขนาดนี้ ดีใจมาก แบบว่า ไม่ต้องไปทำปุ๋ยหวานแบบอื่นแล้ว เสียเวลา อย่างเงี้ย ประมาณนี้เลย อันนี้คือเอาง่ายๆเลยนะ แนะนำเลยครับ ใครที่อยากแบบ ปลูก อะไรที่เป็นผลไม้ที่ให้ความหวานนะ ใส่ขี้เถ้าลงไปเลย อร่อยจริง confirm ครับ